ขายบ่เป็ดนี่ <laughs> โอ้สองโตโตแปดสิบ
เนาะจ้าสามสิบพันจ้าซื้ออย่างบ่จ้าไฟหวานเด้อสองพันห้าเด้อ
มาเท่าไหร่
สองพันห้าพัน
สองพันห้าพัน
โดย
โอ้มะไฟหวานสองพันห้าพันอันนี้ลูก
ลูกกบจ้าลูกกบ
ลูกกบโอ้หมักแตง
แสนโลห้า
โลเท่าไหร่หมักแตง
ห้าพันกีบ
โลห้าพัน
อืม
จากหน่วยเนาะโลหนึ่งบ่เกินที่หน่วยเนาะสบายดีพี่น้องหมดสุขสุขคนเนาะวันนี้มาสอนอยู่ที่ตลาดนัดบ้านนาม่วงเนาะเมืองไชบุลีแขวงสะหวันนะเขตวันนี้บ่าวสอนจะพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวมาซื้อเครื่อง มาซอกซื้อของอยู่ของกินพี่น้อง ที่ตลาดนัดบ้านนาม่วงเนาะเมืองไชบุลีแขวงสะหวันนะเขตซึ่งอยู่ใกล้ๆกับเมืองเซบังไฟแขวงคำม่วน มาเลาะเบิ่งเห็ดปวกเห็ดละโงกนะของอยู่ของกินยามแลงพี่น้อง ตลาดนัดวันอาทิตย์เนาะตลาดนัดเพิ่นเปิด อาทิตย์หนึ่งสามมื้อเนาะคือวันตอนแลงวันอังคารตอนแลงวันศุกร์แล้วก็ตอนแลงวันอาทิตย์เนาะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ผู้คนก็บ่ค่อยหลายปานใดถ้าเป็นวันอังคารกับวันศุกร์นี่คนจะหลายพี่น้องเลยเอ้บ่าวสอนที่จะพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งโซนอันเขาเจ้าขายอาหารธรรมชาติหรือว่าขายของป่าเนาะที่จริงเป็นตลาดใหญ่ขายเสื้อผ้าขายของอยู่ของกินเรื่องอื่นเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งโซนเขาเจ้าขายของอยู่ของกินพี่น้องไปเบิ่งเหมือนกันว่าจะมีของอยู่ของกินหลายบ่พี่น้อง
นกกระทูคือติดกูเซ็ตเอาแม่อันมันกระโพดใส่ได้มึงนี่นะ
เอาส้มอันนึงเนาะ สำหรับพระเจ้าก็สวยนะเป็นอะไรน้องน้องสาวน้องพระเจ้า
เหลืองขับซาเล้งมาพาแม่มาขายกล้วย
ที่เหนือไว้แท้
เมื่อไรเนาะยังจะพักไปที่
ตั๊กแตน
กล่องละสองพันกีบสามกล่องห้าเด้อ
ขายได้หมดแล้ว
ขายเป็นโลโลละสิบพันกีบ
แข็งถูกไหม
ถ้านำมันพักเท่าไหร่มาสิป้าจะเบิ่งอืออยู่ในร้อยกัน
เจ้าไม่น้ำหวานหมักเตะ หวานนะมันแตงแนวมันก็หวาน ติดละมา คนกูกวาดจน
ลูกกบเด้อลูกกบเด้
กูกับจักว่ามึงมี
ลูกกบบ่
อ ลูกกบ
คำกูไม่ได้มาทางนี้คำเลาะพุ่นก็ไปพุ่นมาพี่โคตรก็บ่มา
กบ
โคตรอะไร
กบ
นัดเด้อสามหัวชิดเด้อ
หมักแง้ว
มาโคเรศนาย
ทงเขาได้หมักม่วงอ่ะ
ลงห้า
ของห้าพัน โอ้สุกยังแข็งอยู่เนาะ
เออต่อยก็เอามาเช่นบ่มไว้มันจะซ้ำได้ขนาดต่อยลงมาบ่ม นี่ แม่นแล้วก็เอามาเลยทุกข้าวกุ๊ก
ทงห้าพัน เอาทงเนี่ย
สามหัวชิด
ซื้อหมักม่วงทงหนึ่งโอ้หมักนัดหมักนัดหน่วยเท่าไหร่
สามหัวชิด
สามหน่วยสิบพัน
โอ้ยกินเอาหัวเดียวละฮะ
มันขายหน่วยเดียวละห้าพัน เอาหมักม่วง
นั่นแหละ กินรถไว้
เอาตัวไหนก็เอาลูกเป็ดเอาลูกมาน้อยเอา
มาเป็นนะมั้ง เอาเงินทอนมาเป็นนะ ตัวนี้นะมันง่าย
เอามาลูกเอา
หมักแตง
แสงโลห้า
โลเท่าไหร่หมักแตง
ห้าพันกีบ
โลห้าพัน
อืม
จากหน่วยเนาะโลหนึ่ง บ่เกินที่หน่วยเนาะ
เอา รักเมาเปิดกระกระดอโอ้ย
ผักหอมว่ามันละสองพัน อืม ดูกันนะจ้าสามสิบพันจ้า ซื้ออย่างหมดจ้าหมกไฟหวานเด้อสองพันห้าเด้อ
มัดเท่าไหร่
สองพันห้าพัน
สองมัดห้าพัน
โดย
โอ้หมักไฟหวานสองมัดห้าพันอันนี้ลูก
ลูกกบจ้าลูกกบ
ลูกกบโอ้ ลูกกบอ่ะ ลูกกบเข้า เอาเอาห้าพันเอาสองมัด
โดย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 
เอาหมักไฟอ่ะ
ไปจ้า
ของมักนะหมักไฟเนี่ย
โดยโดยโดย
มาใส่ถุงเดียวก็ได้
ได้ถุงเดียวแล้วจ้ะนะ สิบพันแม่ทั้งกบทั้งเขียดสิบพัน
หวานอย่างนี้บ่
หวานจ้าซีมได้หวานจ้าหวาน
บ่บ่ซิมก็ได้คันเจ้าว่าหวานก็หวาน
หมดตัวจ้าหมดตัวขายประจำ ตั้งขึ้นมาก
โอ้มีเท่าพร้อมเนาะ
โดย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 จ้า
จานเท่าไหร่เท่าฮะ
ข้าวห้าพัน
ห้าพันเนาะ อ๋อปลาคอเหรอเนี่ย
ปลาข้อจ้าปลาข้อ
โอ้ปลาคอ ของธรรมชาติทั้งนั้นโอ้มีฮอตกิโล
จ้ากิโลปลาย้อนจ้าไม่ขนม อันใดแม่เป็นโลโลสามพัน
สุดยอด
เครื่องโลกับสิบพัน
ลาเด้อปลาน้องปลาเซ
โอ้ของอยู่ของกินหลายขนาดมาเลย มาไฟมาแง้ว
ว่ามือนี่ห่อกระโตก ห่อมืออื่น เอาเนี่ยมันแข็งอ่าเนี่ยมันแข็งออกไป
ซื้อหอยเด้อมาต่ำส้มเนี่ย
ขนาดหมอผาซื้อถุงน้ำไผ่ ก็เห็นซื้อตำหมักแตงด้วยกับปิ้งหมูอะมันเนาะ แม่แล้วกินเจ้า ป้าแล้วก็ลัง
ห้าเอาสามไป
หาพวกเก็บกัน
จานเท่าไรหอย จานเท่าไร
ห้าพัน
จานห้าพัน จานหนึ่ง เนาะเดี๋ยว ของผู้ใด น้อยของน้องอยู่ปะ ขายมะม่วง มานั่งนี่สิ เออ อ่ะ มะม่วงน้อยใหญ่เนาะ ขายเป็นโลเป็นกองมะม่วงเนี่ย สามมากห้าพันเพราะอนุใหญ่ขนาด
งมใส่หรืองมแน่นั่นบ่มีคนนะ ไม่น่า
ก็เจ้าก็ เอาบ่
ไม่ได้นี่ แม่นี่บอก
แม่เยอะ เราอันหยัดนะหยัดก็ได้มาที่
ข้อห้ามผู้น้อยปากบ่ทันเป็นแม่นบ่ให้กินแต่ผลทาบาดทาแผลให้ได้
ปรุงเนาะ
ถ้าตกกกมือกวยคนและต่ำก็บ่ให้กินแต่ผลทาบาดทาแผลให้ได้ ผู้หญิงถือผ้าหนึ่งเดือนถึงสามเดือนห้ามกินห้ามใช้ยาให้เด็ดขาด เป็นใจเพิ่มที่แต่หัวห้า
อยู่ได้แล้ว มันบินมาเบลอเบลอเบลอออก วัดใช่ทัว พันบอก เลยมันบินมา แค่เช้ามันบินมา
นี่อย่างบ่
เดี๋ยวได้เห็ดปวกไหมอยู่ <laughs> บ่มีเนาะ หาบ่มีว่าตลาดเลย เห็ดปวก ปลา
ป่าซอยนาเนี่ยพวก
อู้ตัวน้อยแฮะ ตัวน้อยแฮะโอ้ยตัวใหญ่อย่างน้อยเนาะ
ป่าย้อนใหญ่ทำนั้นมันบ่มีตัวใหญ่หั่นนะ
มันอยากน้อยโพด
ถ้าป่าโคตรละใหญ่
ขายบ่เป็ดนี่ <laughs> โอ้สองตัว ตัวแปดสิบ บรรยากาศตลาดนัดบ้านนาม่วงพี่น้องของอยู่ของกินหลายเลย สุดยอดเลย ชิ้นหมู ขายเยอะ ยังมาขายอยู่อ่ะ ขายปกติเนาะเออบริมาโดนเลย ยานยานโควิด <laughs> ยานแล้วเนาะ ขายครับขายยังไงมาเนี่ยเออน้ำหวานบ่มีบ่ <laughs> น้ำหวานบ่มีบ่เออ
น้ำหวานเจ้าประจำเจ้าหันยาเบื้อง
อ๋ออยากกินฮานเจ้าเนี่ย <laughs> อะไรซะโซนด้านนอกโซนขายเสื้อผ้าเนาะเสื้อผ้าขายน้ำตลาดใหญ่ขนาดนะตลาดนัดบ้านนาม่วงเนาะเมืองไชบุลีแขวงสะหวันนะเขตผู้ใดอยากมาเลาะมาเที่ยวก็สามารถมาได้ติดแคมทางเลขที่สิบสามใต้ใกล้กับเมืองเซบังไฟเนาะหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าชาวขายอยากมามาขายเครื่องขายของอยู่ของกินเนาะก็สามารถมาติดต่อทางกันเจ้าของตลาดเพิ่นได้เนาะยินดีต้อนรับพี่น้องจามก็จามเท่าไหร่ไม้ละพันเอ็นก็มีบ่ไม้ละพันกีบไม้ละพันหมดบ่อืมนี่ไม้ละพัน
ไม้ละพัน
เอาได้ห้าไม้เอาเอ็นเด้อมีเจียวเฮียบ่เอาห้าไม้พักว่าก็ไม้ละห้าพันจามเอ็นจามตับจามหัวใจเนาะมีคนบ่อยากหลายปานใดเนาะเป็นวันอาทิตย์เนี่ยโอเคเนาะพี่น้องวันนี้บ่าวสอนสิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสอนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแรงโชคหมานเงินคำร่ำรวยสบายดี